ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ให้โยมได้ รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาอาตมาภาพจะนำพระสูตร ที่ชื่อว่าปฐมอัปปิยสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ผู้ ไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่เคารพ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมแปดประการ ย่อมไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่พอใจ ไม่เป็นที่เคารพ ไม่เป็นที่ยกย่องของ เพื่อน พรหมจารีทั้งหลาย คือหนึ่ง สรรเสริญ ผู้ไม่เป็นที่รัก สอง ติเตียนผู้ เป็นที่รัก สาม มุ่งหาลาภ สี่ มุ่งสักการะ ห้า ไม่มีหิริ หก ไม่มีโอตตัปปะ เจ็ด มีความปรารถนาชั่ว แปด เป็นมิจฉาทิฏฐิ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร อังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสาม ข้อที่สามหน้าที่สองร้อย พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ข้อธรรมทั้งแปดข้อ ที่อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ก็คือ ถ้าใครทำอย่างนี้ มีจริตอย่างนี้มีนิสัยอย่างนี้ ก็จะไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจเป็นที่ เคารพนับถือของคนทั้งหลาย ไม่ว่าจะพระด้วยกันหรือว่าญาติโยม คือ ในข้อธรรมทั้งแปดข้อ เราก็สังเกตได้ อาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่ให้โยมได้ รับฟังว่า คนที่ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่เคารพนั้นเป็นอย่างไร อาตมาภาพก็ขอฝากธรรมเหล่านี้ไว้ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นั่นเอง